สวัสดีครับ คุณผู้ชมและเพื่อนๆที่รักครับ วันนี้เราถอดจากตัวนี้ออกมาแล้วครับ เราเพื่อจะมาดูข้างในครับว่าเพื่อนๆ ว่าลูกปืนเขาเสียงมันดังหรือเปล่านะครับ เอ๊ะลูกปืนมันก็แน่นนะเพื่อนๆดูครับ มันก็แน่นอยู่นะ ผมว่านะลูกปืนตัวนี้นะ มันก็ใช้ได้นะเพื่อนๆดูนะ มันแน่นนะลูกปืนมันแน่นมากอ่ะ มันแน่นนะเพื่อนๆมันดีอยู่นะผมว่านะ ไปดังอะไรเสียงมันดังอะไรเพื่อนๆดูเช็คดูนะลูกปืนข้างในนี่นะ มันแน่นกึกเลยครับเพื่อนๆ อันนั้นเราก็แทกออกมาดูที่ครับเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรนะครับ คลิปอาจจะยาวนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองดูก่อน เราก็แทกดูก่อนนะครับเพื่อนๆ มันแน่นปึ๊กเลยครับ มันแน่นเนี่ยมันก็แสดงว่ามันยังดีอยู่นะผมว่านะ โอ้โหเพื่อนๆ ดูไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เอาเรื่องเลยนะครับ นี่ ต้องใช้ไม้นะครับนะเพื่อน มาเช็คดูให้มันมั่นอกมั่นใจว่า ดีไหมเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆมันก็ดีนะเพื่อนๆดูเขาดู มันแน่นอ่ะมันไม่โยกเลยนะเพื่อนๆนี่ มันแน่นดี ใช้ได้อยู่ใส่เข้าไปเดี๋ยวเรา เอาน้ำมันหยอดเข้าไปนะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวใส่น้ำมันได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เช็คดูก่อน มันแน่นอยู่นะผมว่านะมันไม่ใช่ว่ามันเสียนะครับถ้าเปลี่ยนปั๊บมันก็เสียเงินเปล่านะครับ นี่ลูกมันตั้งเกือบร้อยนะครับเพื่อนมันแพงนะลูกปืนตัวนี้นะ ที่มันแพงเพราะมัน คือมันทนมากมันถึงแพงครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะผมว่านะมันใส่จระบีได้ไหม มันแทบจะไม่ได้นะเพื่อนๆมันแทบจะไม่ได้เลยแหละ นอกจากว่าเราหยอดน้ำมันแค่นั้นเองหยอดเข้าไปข้างในนี้นะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวลองดูก่อน หยอดน้ำมันเหรอ เดี๋ยวหาน้ำมันก่อนนะ โอ้เราจะสต็อปก็ไม่ได้ มาต่อครับเราใส่จระบีไปได้ไหม ดูแล้วมันไม่ค่อยได้นะเพื่อนๆมันไม่มีรูใส่เข้าไปเลยเนี่ยเราจะลองดูก่อนเนาะนี่น้ำมันผมเตรียมมาแล้วนะ น้ำมัน2 ทีผมจะลองดูก่อนนะ ทำไมเสียงมันดังจังนะครับ คนใช้เขามาเสียงมันดังปังปังปังผมเช็คดูแล้วมันก็ ทุกอย่างมันก็ดีหมดเลยนะผมว่านะ เจ้าลูกปืนเจ้าตัวนี้มันทนมากนะครับเพื่อนๆ ถึงว่าราคามาถึงแพงไงครับ ก็ลูกละเกือบร้อยนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นลูกปืนมอเตอร์ไซค์ล้อหน้าเนี่ยมันเป็นร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เขาเอาเรานะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ เอาน้ำมันหยอดตามไปด้วยเนาะ เผื่ออาจจะดีนะครับเพื่อนๆเนี่ย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ความจริงเจ้าตัวนี้นะมันใส่เข้าไปแล้วมันแทบจะไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆเจ้าตัวนี้นะ ดูข้างในครับมันไม่มีอะไรที่จะไปเลี้ยงมันเลยนะเพื่อนๆดู เราไม่ใส่ละมันจะเยิ้มใส่ด้านเดียวก็พอแล้วครับ ใส่ด้านเดียวพอละ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปใหม่ อัดเข้าไปใหม่นะเพื่อนนี่ โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวมันดูมันสกปรกนะผมว่านะเอาอะไรมาเช็ดหน่อยดิ หาอะไรมาเช็ดหน่อย อะไรก็ไม่รู้ผม ไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะ กระดาษชิดชู่ไปไหนก็ไม่รู้เพื่อนๆดูกัน ทำงานอยู่คนเดียวหายได้ เนี่ยมันสกปรกด้านในเนี่ย ใช้เพื่อน นิดเดียวใช้เวลาเยอะนะ5 นาทีแล้วเนี่ย ชิดเข้าไปหน่อยทิชชู่ใส่ไปไหนหน่อย ก็ถือว่า ใช้ได้เนาะ ไหนโอ้ มันหยอดหน่อยก็ได้อ๋อ จระบีทำก็ช้า เลี้ยงไป ใส่เข้าไปแล้วก็เนี่ย เลี้ยงเข้าไป แล้วก็อัดเข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่ ตีเข้าไป เนี่ยตีแบบนี้เพื่อนๆ เข้าไหมเนี่ย มันมีปิ้นอยู่ข้างในตัวนะครับ เพื่อจะล็อกลูกปืนนะ ข้างในมีปิ้นอยู่นี่นะ ปิ้นอยู่ตรงไหน ได้ละนี่เพื่อนได้เข้าละ มันก็จะมีปิ้น ก็มันอาจจะไม่ได้มีน้ำมันก็ได้ที่มันดังนะเพื่อนนะ คนใช้บอกดังเหมือนระฆังระฆังนะฮะเพื่อน เสร็จแล้วนะผมก็ จะใส่ปิ้นเข้าไปนะครับเพื่อนๆ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ มันเพราะว่า เราถ่ายทำไปด้วยนะครับ เดี๋ยวกดผมหาอะไรมาจิ้มจิ้มจิ้มมันก่อนนะ ให้มันลงเข้าไปล็อกก่อนนะ นี่ผมต้องใช้ไฟฉายนะมันเริ่มมืดแล้วครับวันนี้นะ ดูของเล่นดูครับ เออเอาละเห็นละเห็นละนี่เห็นเพื่อนเห็นไหมมันของเล่นมันเล่นยากนะครับเพื่อนนะครับดูครับ โอ้ไม่ใช่แต่ตัวนี้มันเขาเรียกอะไรนะ ตัวหุบตัวหุบ ตัวหุบหุบหุบ มีตัวหุบแบบนี้ครับเพื่อนนี่หุบหุบ นี่ มองไม่เห็นแล้วเนี่ยผม หลุดละเพื่อนพอดูดู ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ไม่เห็นแล้วนะมันยากครับมันยาก อึบอึบอึบ โอ้ยเพื่อนๆ <laughs> เอาเรื่องกันนะครับเพื่อนดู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 มันนะ โอ้โหเพื่อนๆมัน ผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วครับเดี๋ยวเพราะว่า เราถ่ายทำแบบนี้มันใส่ไม่ได้ครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ